世界の主役はこの12人で間違いない。3番人気はこの子です。ここまで無敗、三冠ウマ娘キングヘイロー。
ยอดความนิยมอันดับ 3นะครับเป็นตัวของ King Hero ยอดความนิยมอันดับ 2 เป็นตัวของอูกริแกปนะครับแล้วก็ยอดความนิยมอันดับ 1เป็นตัวของแบมบูเมมเมอรี่นะครับ
2 番人気を紹介しましょう。ここまで無敗、三冠ウマ娘オグリキャップ。スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負って
ตามนั้นแหละ
2大スプリント覇者バンブーメモリー1番人気です。
私が一番期待しているウマ娘、気合い入れてほしいですね。
เมื่อกี้น้องเบอร์8แม่งรีบเข้าตู้มาก
ゲートイン完了。出走の準備が整いました。さあゲートが開いた。
เปิดไปแล้วครับตอนนี้อูกริแกปออกตัวช้าแล้วครับลังท้ายมากครับตอน
各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
นี้แล้วก็ทำการวิ่งขึ้นมาได้ครับแล้วก็พยายามเข้าสู่ลู่ในครับตอนนี้
期待通りの結果を出せるか。1番人気バンブーメモリー
พยายามชิดขอบ รั้วไว้นะครับ
11番快調に飛ばしていきます。
หมายเลข1และหมายเลข 10 เอ้ยหมายเลข11 และหมายเลข 12เอ้ยหมายเลข10 ก็กำลัง
先頭は11 番単身で飛ばしていきます。2 番手の位置で先頭を伺うのは10 番。第1 コーナー回って第2 コーナー。さあ花に立ったのは11番。
ก็อยู่ในศูนย์หน้านะครับแล้วก็เข้าสู่ corner แรก อันดับที่1ครับเป็นตัวของหมายเลข 11 นะครับตามมาด้วยตัวของหมายเลข 10 นะครับแล้วก็อูกริแกปตามมาติดๆตามมาด้วยของหมายเลข 3นะครับตอนนี้
このままリードすることができるか。続きました10 番。さらにオグリキャップ4 番手に3 番大きく離れてアグネスデジタル。
แอดเดสดิจิตอลกาซอนเนอร์บอมบิวเมมเบอรี่ก็ตามมาติดๆนะครับ
その後からグラスワンダー、バンブーメモリー、この位置につけています。
ลังท้ายด้วยตัวของอาชิงแฟต
その後ろに2番、外8 番、差がなくスイープ闘争。
ไม่ใช่อาชิงแฟตใครวะ
後方2番手にキングヘイロー、9番、現在しんがりだバンブーメモリー。
คิงเฮโร่ สวิปโทโจอยู่อันดับ
果たしてどうでしょうか。
ลองบวยของลองบวยอีกทีหนึ่ง
馬場状態を確認しながら走っている感じですね。まだ本気ではないですよ。
順位を振り返っていきます。
อันดับยังมีการเปลี่ยนแปลงมากครับยกเว้นด้านหลังนะครับตอนนี้
向こう正面に入って先頭は11番、
เกาะกลุ่มกันมากครับระหว่างตัวของ
依然先頭は11番、続いて10番、そしてその外から行ったのは3番、4 番手にはオグリキャップ。
สวิปโทโจแล้วก็คิงเฮโร่ครับแต่ตอนนี้สวิปโทโจเริ่มวิ่งขึ้นมาแล้วครับคิงเฮโร่ก็ตามมาติดๆกลุ่มหน้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันมากครับตอนนี้
この辺りまでで先頭集団を形成しています。11番まだリードをキープしています。
กลุ่มหลังก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันมาก
2 番手に外から3番、3番手に10番、4番手オグリキャップ、3馬身離れてアグネスデジタル、内から内からバンブーメモリー、1馬身差グラスワンダー、少し後ろからキングヘイロー、残り1000 メートルを通過、内から行くスイープ闘争、外を回ります
เริ่มเหนื่อยครับตอนนี้หมายถึงคนภาคนี่แหละ ไปแล้วครับโอคริแกปการวิ่งแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่2ครับตอนนี้ อันดับที่1 เป็นที่เรียบร้อยครับกับโอคริแกปนะครับตอนนี้
8番、そのうち並んで2番、9番、最後方からのレースになりました。
กลุ่มหลังยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันเกิดขึ้นนะครับแต่กลุ่มหน้าครับตอนนี้โอคริแกปทำการเป็นอันดับ1
オグリキャップ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
ちょっとかかり気味かもしれないです。
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กัสวันเดอร์และแบมบูเมมเบอรี่กำลังวิ่ง
息を入れるタイミングがあればいいですが。
大きな駅を越え4 コーナーへ。
ขึ้นมาครับตอนนี้แอดเดสดิจิตอลก็ตามมาด้วยครับ
この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。
ไปแล้วครับแบมบูเมมเบอรี่ครับวิ่งขึ้นมาแล้วตอนนี้กัสวันเดอร์แล้วก็แอดเดสดิจิตอลก็ตามมาติดๆนะครับ
最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはオグリキャップ、アグネスデジタル、並びかけてきた。400を切りました。バンブーメモリー、内をつく、
กาสวันเดอร์วิ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่1 เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้แอดเดสดิจิตอลกำลังการแซงหรือไม่ทำการแซงหรือไม่ทำการแซงหรือไม่ตอนนี้อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับ
すごい足だ。抜け出したのはアグネスデジタルだが後続も追いすがる。200 を通過、アグネスデジタル、譲らない。まだ勝負は続く、
กาสวันเดอร์จะไหวหรือไม่จะไหวหรือไม่อีกนิดเดียวครับจะโดนแซงครับจะโดนแซงเลยครับอีกนิดเดียวโอ้โดนแซงไปที่เรียบร้อยครับ
続いているとアグネスデジタル、しかしその差はわずか。2人が並んでゴールイン。アグネスデジタル大勢有利か。
แอดดิจิตอลทำการแซงกาสวันเดอร์ในช่วงสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้
1着でゴールしたのはアグネスデジタル。
เข้าสู่เส้นชัยอันดับที่1 นะครับตามมาด้วยตัวของกาสวันเดอร์ที่เป็นอันดับที่ 2 นะครับแล้วก็
後半戦につながる大事なレースで見事やってのけました。
หมายเลข 12นี่ใครวะ
2 着はグラスワンダー。